รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
อ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับอ่ะก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ ห่างหายไปหลายคลิปนะครับโอ้โหต้องบอกทุกทีว่าอาเหมา ไม่สบายจริงๆนะครับทีเด็ดก็ไม่ได้ให้นะครับในกลุ่มฟรีเลย นะครับอ่ะตอนนี้อาเหมาก็เริ่มกลับมาดีครับนะนะครับอ่ะก็เริ่มกลับมาให้ทีเด็ดนะครับนะ อ่ะมาดูครับวันนี้มีบอลอะไรไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก นะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ชอบคู่ไหน นะครับอาเหมาดูเผินๆดูเผินๆเดี๋ยวก่อนนะครับดูเผินๆ นะครับดูเผินๆ <laughs> อ่ะเรามาดูคู่แรกก่อนครับดันดากับแชมป์ล็อกโลเวอร์กันครับระดับคู่แรกวันนี้นะ อ่ะมาดูคู่นี้นะครับ อ่ะเรามาดูสถิติกันก่อนครับ ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนาดันดากับแชมป์ล็อกครับส่วนใหญ่ เป็นยังไงนะครับ ดันดา ชนะหนึ่งชนะสองแชมป์ล็อกชนะหนึ่งชนะสองแล้วก็เสมอกันที่ หนึ่งเกม นะครับถือว่าสูสีนะครับนะ นะครับ อันนี้บ้านแชมป์ล็อกนะครับ อันนี้ในบ้านดันดาร์กออกเสมอนะนี่นะ อันนี้ดูปีครับยี่สิบเอ็ดนะครับนะ ล่าสุดเนี่ยถือว่าสูสีนะครับ เจอกันก็ยิงไม่ขาดนะครับทุกท่านนะ เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งเม็ดนะครับ อ่าเรามาดูครับห้านัดล่าสุดของดันดาร์กนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านนะชนะไปถึงนะครับสี่เกม แล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับ เกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับในบ้าน ชนะรวดครับห้านัดเลยนะครับถือว่าผลงานดีนะครับนะสำหรับดันดาร์ก อ่ะเรามาดูครับแชมป์ล็อกนะครับกันมั่งนะครับนะ ห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะไปถึงสามเกม นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปครับ หนึ่งเกมนะครับ เกมเยือนครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับเกมเยือนนะครับชนะสาม นะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปครับหนึ่งเกมนะครับ อ่ะเรามาดูตารางคะแนนกันครับ นะครับแชมป์ล็อกเนี่ยนะครับนะอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับนะ อยู่อันดับหนึ่งนะครับส่วนดันดาร์กอยู่อันดับสองนะครับ นะ นะครับดันดาร์กเนี่ยครับ แข่งมาแล้วครับ สิบแปดนัดนะครับนะ น้อยกว่าแชมป์ล็อกโลเวอร์อยู่หนึ่งนัดนะครับนะ ชนะเก้าเสมอเจ็ด แพ้สองนะครับมีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับ นะครับโอ้โหห่างอยู่หลายคะแนนพอสมควรนะครับทุกท่านนะ โอ้โหเยอะนะครับนะส่วนแชมป์ล็อกนะครับนะอยู่ดับหนึ่ง แข่งไปแล้วสิบเก้านะชนะสิบสามเสมอสามแพ้สามนะครับอยู่ สี่สิบสองคะแนนนะครับทุกท่านนะ อ่ะดูนะครับเกมเย้าดันดาแข่งเก้าชนะเจ็ดเสมอสอง น่าสนใจมากครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับ ส่วนแชมป์ล็อกครับเกมเยือน แข่งเก้าชนะสี่เสมอสองแพ้สามนะครับอาหารนี้นะครับ ยังมีแพ้นะครับนะยังมีแพ้นะถือว่าสูสีนะครับ อ่ะเรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคป เปิดมานะครับ น้ำ เอียงไปเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ นะครับดูครับแฮนดิแคปนะครับเลทแรกเปิดมาครับที่ครึ่งลูกทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองเลยนะครับนะ ส่วนเลทแรกครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ เลทที่สองไหลลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับส่วนเยือนไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับราคาโอเวอร์เลทแรกนะครับ สองลูกควบสองลูกควบเอ้ยสองลูกควบสองลูกครึ่งนะเอ้ย สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับนะ ครึ่งลูก ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ แต่คู่นี้เหมาชอบทีมเยือนนะครับดูจากแฮนดิแคปนะครับอ่ะ อ่ะคู่แรกครับอาเหมาขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนแล้วกันนะครับนะอย่างแชมป์ล็อกนะครับนะ แชมป์ล็อกต่อด้วยนะครับทุกท่านดันด้างในบ้านแข็งนะ นะครับในบ้านแข็ง น่าเล่นแชมป์ล็อกจริงๆนะครับแต่ดูจากแฮนดิแคปแล้ว น้ำก็ใกล้เคียงนะครับ อันอื่นล่ะ ถือสูสีนะครับดูด้านนะอ่ะไม่เป็นไรครับนะ ถือว่าสูสีนะครับนะ เอาไปต่อคู่ไหนดีนะครับนะ ไปต่อคู่ไหนดีล่ะ วันนี้หมอจะมาวิเคราะห์ได้หลายคู่แล้วกันนะครับทุกท่านนะนะครับ คู่แรกแชมป์ล็อกนะครับนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมอขอจดไว้ก่อนแล้วกันทุกท่านนะอย่าลืมครับทุกท่านนะ แชมป์ล็อกนะครับคู่แรกนะ มาต่อครับ คู่ไหนเอาเอาเอาไอแลนด์สักอีก คู่นะครับนะนะครับนะสำหรับ ไอแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยไปโดดไปดูครับไอแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งแล้วกันนะครับทุกท่านนะ เอาคู่ไหนดี โบฮีเมียนแหมน่าสนใจคู่นี้ครับเนี่ยเดอรี่นะครับกับ ด็อกเฮด้านะครับอ่ะเรามาดูคู่นี้กันสักหน่อยนะครับนะ มาดูสถิติกันครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เดอรี่นะครับชนะหนึ่งชนะสอง ด็อกเฮด้านะครับ ชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ เสมอไปครับ สองเกมนะครับถือว่า ถ้าชนะก็ชนะขาดเลยนะครับสำหรับ เดอรี่นะครับนะ อืมครับก็ถือว่า ภาษีดีกว่าสำหรับเดอรี่นะครับแต่ก็ถ้าเจอทีไรก็ แต่เนี่ยครับอันนี้เสมอนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ไปเยือนนะแต่ในบ้านครับชนะนะในบ้านนะครับ อ่ะเรามาดูครับสถิติครับห้านัดล่าสุดของเดอรี่โอ้โหผลงานทำไมไม่ดีเลยอ่ะ แพ้ไปถึงสามเกม เสมอหนึ่ง ชนะหนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับนะ นะครับเอาเรามาดูครับในบ้านครับห้านัดล่าสุดเป็นไงนะครับในบ้าน <coughs> ชนะหนึ่ง <coughs> เสมอ สามแพ้หนึ่งนะครับ ต้องขอโทษอภัยแล้วด้วยนะเหมามีไอนะครับนะ ยังหายไม่ดีครับ ไม่ค่อยดีนะครับผลงานนะครับนะ อ่ะเรามาดูด็อกเฮด้ากันบ้างนะครับนะห้านัดล่าสุดพวกเขานะครับ ชนะสองแพ้สอง นะครับแล้วก็เสมอหนึ่ง ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ เอาลองดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือน ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้ครับ สามเกมนะแพ้สามเกมเลยนะ ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับ เดอรี่อยู่อันดับสามครับนะแข่งแล้วครับสิบเก้านัดนะครับชนะเก้าเสมอหกแพ้สี่ มีอยู่สามสิบสามคะแนนครับนะโอ้โหครับ ห่างจากอันดับสองดันดักแค่หนึ่งคะแนนนะครับ เดอรี่เอ้ย ด็อกเอด้าครับอยู่อันดับแปดครับแข่งแล้วสิบแปดนัดครับน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับชนะห้าเสมอห้า แพ้แปดนะครับมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับนะ เกมเหย้าเดอรี่แข่งสิบชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับ เกมเยือนนะครับของด็อกเฮด้าแข่งเก้าชนะไปหนึ่งโอ้โหพระเจ้าจอร์จ เสมอสาม แพ้ห้านะครับนะ เรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคป โหไหลมานะครับ ลูกครึ่งเลย นะครับเลทแรกอ่ะดูครับ <coughs> เลทแรกเปิดมาครับ ลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ เลทที่สองนะครับน้ำนะครับ ไหลลงที่ ศูนย์จุดแปดสาม ครับส่วนเยือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับราคาโอเวอร์นะครับเลทแรกนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามครับต้องเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับนะ แม่เสียเดียวครับ ราคา นะครับ น้อยไปหน่อยครับแต่โอ้โหน้ำน่าเล่นมากนะครับผู้นี้นะครับนะ อาเหมาแนะนำครับ นะมีลูกควบก็เลยลูกควบไปนะครับทุกท่านนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเหมามองนะว่า วันนี้นะครับเดอรี่เนี่ยนะครับในบ้านนะครับ ในบ้านเนี่ยมีแน่ครับหนึ่งเม็ดนะครับนะแต่อาเหมานะครับแนะนำนะครับ ชอบลูกควบมากกว่านะครับนะลูกครึ่งถือว่ามองว่ามัน ต้องลุ้นสองเม็ดนะครับนะใครชอบลูกครึ่งก็จัดได้นะครับทุกท่านนะนะครับ อ่ะอันนี้เอามานะครับ ให้บอลต่อหมดเลยนะครับทุกท่านนะ นะครับ เนี่ยนะครับคู่นี้ราคาน่าจะเหลือสักปอนะครับกำลังดีครับแชมป์ล็อกเนี่ยนะครับนะ อ่ะมาต่อคู่ที่สองครับเอ้ยคู่ที่สามแล้วนะครับนะมาเปลี่ยนนะครับไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งกันบ้างนะครับ เบวันเดอร์เลอร์นะครับพบกับอะไรเนี่ยกันเวทนะครับนะเอาคู่ไหนดีอะ เอาคู่ไหนดีเอาคู่นี้คู่เดียวนะครับคู่นี้คู่เดียวดูคู่อื่นมีไหม อ่ะสามคู่น่าจะพอนะครับวันนี้นะ สามคู่พอไหมนะครับ อะไรเนี่ยคู่อะไรเนี่ย ฟอร์ดไปชน มาขอดูคู่อื่นก่อนครับเผื่อมีน่าสนใจ บอลอียิปต์ เซรามิก้าคุ้นๆเนี่ยชื่อนะครับนะเนี่ยคู่เนี้ย กับฟาโคนะอ่ะในคู่นี้น่าสนใจครับอ่ะมาดูคู่นี้กันก่อน นะครับวันเดอร์เลอร์นะครับพบกับกันเวทนะครับนะอ่ะมาดูสถิติกันสักหน่อยนะครับนะ เอาไปทั้งสี่คู่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ นะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเบวันเดอร์เลอร์เป็นยังไง ชนะได้แค่หนึ่งเกมนะครับที่เหลือครับเสร็จกันเวทหมดเลยนะครับชนะหนึ่งชนะสอง ชนะสามเกมนะครับนะ ครับส่วนมาก ทีมเยือนดีกว่านะครับทุกท่านนะ อ่ะมาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของ วันเดอร์เลอร์นะครับวันเดอร์เลอร์นะครับชนะหนึ่ง สามเกมนะครับ เสมอ นะครับแล้วก็แพ้ไปครับหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับชนะแค่หนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอไปถึงสองเกมนะครับแล้วก็ แพ้ครับ สองเกมนะครับ เอาเรามาดูทีมเยือนกันบ้างครับอย่างนะครับกันเวทนะครับ ห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะไปถึงสามเกมเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็แพ้หนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับถือผลงานใช้ได้นะครับ นะมาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหเกมเยือน ใช้ได้นะครับทุกท่านเสมอหนึ่ง ที่เหลืออีกสี่เกมนะครับบอกตรง ชนะหมดนะครับทั้งสี่เกมเลยนะครับ ตารางคะแนนครับ นะครับกันเว้นอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วสิบหกนัดนะครับชนะสิบ ชนะสิบสองเสมอสองแพ้สองมีอยู่ สามสิบแปดคะแนนห่างอันดับหนึ่งแค่หนึ่งคะแนนนะครับนะ คอกซิตี้เนี่ยครับอยู่อันดับหนึ่งนะครับ นะครับเบวันเดอร์เลอร์ครับอยู่อันดับเจ็ดครับแข่งแล้วสิบเจ็ดนัดนะครับมากกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับชนะสามเสมอแปดแพ้หก มีอยู่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ เกมยาวครับเบเบเลอร์แค่แปดชนะหนึ่งเสมอสาม แพ้สี่นะครับ เกมเลือนเอ้ยเกมเยือนนะครับนะกันเวทนะครับนะ แข่งแปดชนะเจ็ด ไม่มีเสมอแพ้แค่ หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับนะวันนี้เหมามองแล้วว่า น่าจะ บุกหน้าดูแล้วสลับกันเวทวันนี้นะกันเวทกับเวทโอ้โหพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับด้วยนะ อามาดูที่แฮนดิแคป นะครับ แฮนดิแคปนะครับ เลทแรกเปิดมาครึ่งลูกครับนะน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับนะเลทที่สองไหลขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับราคาโอเวอร์เลทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับควบสามนะครับ เลทที่สองไหลลงที่สองลูกครึ่งนะครับนะ ราคาครึ่งควบลูก เลทราคา ถือว่าผ่านนะครับบวกกับ ทีมเยือนนะครับน้ำอยู่เลทนี้นะครับคู่นี้จัดไปครับ นะโอ้โหเนี่ยเหมานะครับจัดสี่คู่เฮ้ย สามคู่บอลต่อหมดเลยนะครับมาดูคู่ที่สี่ เซราอะไรเนี่ยเซรามิก้านะครับนะครับฟาโคนะครับอ่ะมาดูสถิติกันสักหน่อยนะครับ บอลอียิปต์นะครับ นะครับสองนัดล่าสุดที่เจอกัน ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแต่ นะครับเหมือน บ้านใครบ้านมันนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับนะ <coughs> มาดูครับห้านัดล่าสุดของเซรามิก้านะครับนะ ชนะสองเกม นะครับแพ้หนึ่งเกมแล้วก็ เสมอสองเกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านก็ถือว่าโอเคนะครับทุกท่านนะในบ้านนะครับนะ ชนะไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็แพ้หนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับในบ้านถือว่า ใช้ได้นะครับ อ่าเรามาดูครับทีมเยือนกันบ้างครับอย่างฟาร์มโคนะครับโอ้โหสุดยอดเว้ย นะครับทีมนี้ ยังไม่แพ้ใครเลยครับทุกท่าน นาเสมอไปถึงสี่เกม แล้วก็ชนะหนึ่งเกมนะครับโอ้โหเกมนี้แปลว่า กองหลังน่าจะเหนียวสุดๆนะครับ โอ้โห ห้านัดล่าสุดเกมเยือน ไม่แพ้ใครเลย นะครับอ่ะเหมาขอถอยไปสักเจ็ดนัดแล้วกัน อ่ะเจ็ดนะครับตั้งแต่เจ็ดนัดหกเจ็ดนัดเนี่ยนะครับนะเห็นไหมครับนับจากห้านัดล่าสุดลงมาเนี่ย นัดที่หกนัดที่เจ็ดแพ้นะครับที่เหลืออีกห้านัดเนี่ย โอ้โหเสมอหมดเลยครับ ดู ก็ไม่ขาดนะครับเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับนะ อ่าเราไปดูที่แฮนดิแคปก่อนนะครับ <coughs> แฮนดิแคป โอ้โห คู่นี้ ทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ย เรทราคาเนี่ย เรทราคาไม่เหมาไม่ได้เจอนานนะครับนะโหห่างหายไปนานแบบ นี่ครับทุกท่านดูแฮนดิแคปดิครับ ราคาน้ำราคา นะครับแต่ราคามันอยู่ที่ราคาปอนะครับนะ น้ำนะครับเจ้าบ้านนะครับทั้งเลทแรกและเลทที่สองเนี่ยไม่ขยับไปไหนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดแปด เอ้ย ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับราคาโอเวอร์นะครับอยู่ที่ สองลูกนะครับ ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะคู่นี้อาเหมานะครับ ดูง่ายเลยนะครับ น่าเชียร์ทีมเยือนนะครับนะ ราคาปอเนี่ย เลทนะครับโอ้โหถือว่า ไม่ผ่านเกณฑ์น้อยมาก นะครับนะ คู่นี้นะครับอาเหมาขอเชียร์ทีมเยือนนะครับนะอ่ะสรุปครับมานะครับ คู่แรกแชมป์ล็อกนะครับอ่าทุกท่านก็ไปเลือกราคาเอานะครับนะ นะครับ คู่ที่สองครับเดอรี่นะครับคู่ที่สาม <coughs> นะครับอันเวทนะครับคู่ที่สี่ ฟาโคนะครับนะบอลลองนะครับนะวันนี้เหมานะครับ ให้ไปสี่คู่นะครับทุกท่านนะ นะครับ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับทุกท่านนะ ใครอยากได้ที่เด็ดเพิ่มครับนะอยากเข้ากลุ่มก็ง่ายๆครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับ เอ เอช เอ็ม เอ หกเก้าเก้า นะครับทุกท่านนะ ใครที่เข้ารับชมคลิปเอาเหมาแล้วก็ขอฝากนะครับนะ กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับทีเด็ดใหม่ๆนะครับนะจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ